ไปเราไปดูกันนะครับข้างใน ไปด้วยกัน เมื่อกี้ข้างในนั้นดำปิดปีเลย นะครับนี่อาคารที่ จะสอบนะครับเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
แล้วก็มาทั่วเลย
อันนี้มาทั้งจังหวัดครับ บรรยากาศก็ เงียบๆนะครับ ก็นึกถึงตัวเองตอนสมัยสอบ บาลีนะครับ ในสนามต่างจังหวัดและก็ในสนามกทมนะครับส่วนกลางก็เคยไป แรกถอดรองเท้าก่อน ก็จะมี ป้ายนะครับ มีรายชื่อนะครับ ประโยคหนึ่งสองก็จะมีสอบทั้งหมด สิบ สิบรูปนะครับ ประโยคปโทสามมีอยู่ทั้งหมดห้ารูป ประโยคปโทสี่ หนึ่งรูป อ๋อนี่เป็นเป็น เป็นเอ่อ เรียกอะไรนะ บาลีศึกษา บาลีศึกษา อันนี้ของ พระสงฆ์สามเณรนะครับสามรูป เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปดูข้างบนกันครับ สองหนุ่มตั้งใจดูมากเลย ขึ้นไปดูข้างบน ไม่เยอะ ขึ้นไปดูกันนะครับ